สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนี่นะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำไม้ดัดนะคะ เดี๋ยวจะล้างจักรยานคู่ใจด้วย นี่ ป้าดดู ปอนิ่มทำไมน้ำแรงจังเลยคะ โห สุดยอดเลย นี่ โอ้โห สุดยอด ฝักบัว กี่บาทนะฝักบัวเนี่ย สี่สิบห้า โอ้ สุดยอดเลย ล้างกวางนะคะนี่ ทั้งอาบ ทั้งล้าง ทั้งรดเลย สุดยอด ชุ่มชื่นไปเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะนี่ โอ้โห น้ำพุ่งออกมาแบบแรงเลย น่าจะมีไอ้ใบไม้ใบตองเนาะ มันตัน แรง เดี๋ยวรถมาถึงนี่รถจักรยานให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่มาล้าง นี่ เดี๋ยวจะขี่ไป ทุ่งนา อืมรถไว้ เดี๋ยวหาแนวล้างก่อนโอ้โห เอาผ้ามาถูเอาสกอตไบรท์นี่แล้ว เออ เกือบถึงคุณแม่แล้วนะ เดี๋ยวก็จะล้าง นี่ โอ้โห โอ้โห สกอตไบรท์เลยแล้วมันจะงาม รถคนนะ เยี่ยมเลย คุณเจาะก่อนไม่มีวิธีก่อนไปทาน ใครก็กิน ประมาณ สัตว์โอ้หัวตำ สาดใส่ล้อมันให้หน่อย อืม ไปเอาผ้ามาเพิ่มอีก เช็ดเพิ่ม แล้วตรงนู้นถึงไหมพ่อ ดึงไปถึงไหมตรงตรงข้างหน้าน่ะ ถึงอยู่บนต้นไม้น่ะ
ถึงจะต้นหอมเลยนะ
อ๋อแต่หอมตัวนั้นถึงอยู่เนาะ อืมรถมา โอ้อันนี้เรายอมใจเลยไม่เป็น นี่ตรงนี้นะไม่เป็น เรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี นี่ ล้างแล้วพร้อมปั่นเลยจักรยานคันงามจากพี่สาวฮ่องกงนะคะ นี่โอ้โห อาบนี่ก็ทั่วเร็วเนาะฝักบัวถ้าได้แบบนี้นี่อุ้ย
น้ำมันก็ไม่อุ่นแล้วเนาะ
<laughs> คนนี้บอกว่าถ้าได้แบบนี้น้ำมันก็ไม่อุ่น
มันอุ่นไม่ทัน
นี่นะคะมาต่อที่มะละกอเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มเอาน้ำมาลดอยู่ เดี๋ยวเขาจะหยอดไอ้นี่ใส่ก่อนนะคะ อันนี้เอาไว้ตำนะคะอันนี้มะละกอ ดำเนินนะคะนี่ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ข้างๆแถวขอบสระเหมือนกันนะนี่ อันนี้พอลงหลุมเลยป่ะพ่อ ตั้งแต่น้อยเนาะเอารถเข้ามาเลย สาดเข้ามาเลยโอ้โหเป็นละอองสุดยอดมากโอ้โห โดนกล้องค่อยหมดแล้วเนาะได้เลยได้เลยเอาเข้ามาอีกพ่อ โอ้ทั่วเร็วนะคะนี่สาดใส่มาบาทเดียวนี่ทั่วหมดเลย ปาดฝนตกแรงมาก เต็มแล้วค่ะโอ้โหสุดยอดเลยน้ำแรงมาก แล้วก็รดมะนงมะนาวแถวนี้แหละ แล้วก็จะรดช้าง หมูแดงมานี่หมูแดงเร็วเร็วเร็ว มาหาพ่อเร็วเร็ว มาแล้วบอกพ่อ นี่นะคะมากันแล้วเรียกก็มากันแล้วมากันแล้ว นี่นะคะมาแล้วครับ หมูอ้วนมาแล้วครับแกะเสื้อให้แล้วค่ะซักก่อนนะคะเดี๋ยวเย็นๆก็ใส่ให้น้องอีก ช่วงนี้ก็จะเป็นร้อนๆแล้วอ้าวไปไหนอีกฮะ ไปไหนกันไปเล่นน้ำบ่ อืม โอ้ย เอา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  เดี๋ยวปวนปวนเล่นน้ำด้วยกัน นี่ค่ะเย็นๆบ่ายสามก็รดอีกรอบนะคะ เดี๋ยวให้พ่อรดช้างด้วย ดึงมาแต่อันนู้นไม่ถึง เดี๋ยวต้องหาสายยางมาเพิ่มเนาะพ่อ ต่อได้ไหมพ่อนิ่ม ต่อไม่ได้เนาะมันสุดแล้วเนาะ
ได้รถมาต่อ
นั่นแหละ อาสายยางดำแบบนี้มาต่อได้ไหม เออเดี๋ยวไปดึงเอาที่พ่อตัดไว้ในสวนไผ่เนาะ ให้มันถึงด้านหน้าจะได้ลดนะ ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ